สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกนะคะ ค่ะก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะคะ คลิปคลิปหนึ่งนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้ ชมนะคะ ก็นี่กระปุกออมสินนะคะ กระปุกออมสินนะคะ ก็ อ่ะนะคะ ก็จะ ถึงเวลาเนาะเราเป็นหนี้เราต้องใช้นะคะ ถึงเวลาต้องแกะออกมานะคะ เพื่อที่จะไปใช้หนี้นะคะหนี้ของพี่ธนาคารนะคะ เพื่อการเกษตรนะคะ เพราะว่าใบแจ้งหนี้ก็มาแล้วนะคะ เตรียมดอกนะคะ ดอกก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นกว่านะคะ เฉพาะดอกนะ แต่ละปีแต่ละปีนะคะ แต่ช่วงนี้ก็พักหนี้ไว้ก่อน พักหนี้ไว้นะคะ แล้วก็ แต่แล้วก็คิดว่าจะไปตัดต้นนะคะ ตัดต้นอยู่ประมาณสัก ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะคะ ในใจก็อยากได้สักประมาณสัก สามหมื่นแต่คงไม่ได้หรอกนะคะ มีเท่าไหร่ก็จะใช้เท่านั้นแหละนะคะ มีเท่าไหร่ก็จะใช้เท่านั้นแหละนะคะ ก็นี่แหละเงินเก็บนะคะ ตั้งแต่วันที่สามเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ก็จะถึงปีแล้วนะคะ ก็จะทำการทุบนะคะ เหรียญบงเหรียญบาทนะ สาวปานก็จะ นับแล้วก็จะ เอาไปแลกเนาะ เอาไปแลกเนาะ เอาไปแลกที่ธนาคารหรือที่ไหนก็ได้นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะทำการทุบนะ แล้วก็จะดูว่าได้กี่บาทนะคะ ผล ออกมานะคะ สาธุนะคะ ขอให้ถึง ในใจอยากให้ถึงสองหมื่นแหละนะคะ สองหมื่นนะ แต่เป้าเราอยู่ที่สามหมื่นนะคะ เป้าหมายการใช้หนี้อยู่ที่สามหมื่นนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ จะเอาไปใช้หนี้แหละนะคะ เดี๋ยวค่อยหากินเอานะ เพราะว่าเงินทั้งหมดนี้ก็เป็นเงินกรีดยางบ้างนะคะ เงินไปลำบ้าง เงินมีโชคบ้างนะคะ อะไรนะคะ ค่ะ อะไรบ้างเนาะนะคะ หลายอย่าง นี่ค่ะ ก็จะทำการทุบนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ได้เท่าไหร่เนาะนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวเราก็ จะทุบแล้ว ถามว่าเสียดายไหม แต่เราเป็นหนี้เราก็ต้องใช้นะคะ ถามว่าเสียดายไหม เสียดายค่ะ ไม่มีเงินเก็บในบัญชีนะ ก็มีแต่เท่านี้แหละ ทั้งเนื้อทั้งตัวนะ <laughs> ทางนี้มีเท่านี้แหละนะคะ มีเท่านี้ ไปทุบกันค่ะ ใช่ นี่ไม่ใช่ของเราเนาะ <laughs> อ่ะ เราต้องไว้กับพื้นนี่แหละ ยกหนักเหรียญ อืม ขอนะลูก อาจจะทุบอาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ <laughs> ขอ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 ดูอ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอ้โห มาดูเงินเก็บนะคะ ทั้งปีนะคะ เกือบปีนะคะ จะได้เท่าไหร่นะคะ แบงค์พันก็มีนะคะ แบงค์พันก็ใส่ไปนะคะ จะได้เท่าไหร่นะคะ นี่เราจะแยกนับกันค่ะ จะแยกออก แยกออก แบงค์เทา แบงค์ยี่สิบ แล้วก็เหรียญนะคะ แบงค์ยี่สิบแบงค์แดง เราจะแยกไว้เป็นกองนะคะ แบงค์ห้าร้อย แบงค์ห้าร้อย เดี๋ยวจะนับรวม เหรียญก็ต้องแยกเป็นเหรียญห้าเหรียญสิบ แบงค์ยี่สิบไว้ฝั่งนี้ อุ้ยเจอแบงค์เทาอีก เงินกรีดยางด้วยนะคะ กรีดยางเราก็เก็บไว้หน่อยนะถ้าเกิดว่าเรา ถือมันก็หมดนะสาปาน วันที่สามเดือนสามนะคะ โอ้ยเจอแบงค์เทาแล้ว เดี๋ยวเรา มาแยกเหรียญด้วยนะคะแยกเหรียญสิบเหรียญห้า เดี๋ยวเราก็มาแยก แล้วเราก็จะมาแยกเหรียญสิบเหรียญห้านะคะ เก็บเศษที่แรกว่าจะผ้ามาปูกลัวเศษปูน หล่นใส่ ปีหน้าก็จะทำอย่างนี้แหละนะคะจะทำทุกปีนะ ปีที่แล้วรู้สึกว่าเก็บได้หมื่นกว่าบาทนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะคะค่ะ แยกเหรียญสิบออกไว้ เลือก ไก่ก็ขันละ เดี๋ยวไปแลก เหรียญสิบก็จะเอาไปแลก เหรียญสิบแล้วก็เหรียญห้า แยกเหรียญสิบออกมา แล้วต่อไปก็จะเก็บเหรียญห้านะคะคัดออก เจอเหรียญสิบอยู่เหรียญนึง นี่ก็เป็นเหรียญห้าค่ะ เหรียญห้า แล้วเหรียญบาท เดี๋ยวแยกออกเหรียญสองก่อนนะคะเพราะว่าเหรียญบาทมันมีเยอะอยู่ เหรียญสอง เหรียญบาท แล้วเราก็จะมานับนะคะ มานับว่าจะได้เท่าไหร่ อ้าย หนึ่งสองสามสี่ อืม แล้วก็นับเริ่มจากแบงค์เทาก่อน อาจจะยัดหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าพับ นี่แหละ เป็นหนี้ก็ต้องใช้ไม่ใช่เงินเราเงินในบัญชีไม่มีหรอกนะมีแต่เงินสดนี่แหละนะคะ ไม่ได้ดราม่านะอันนี้ทำคลิปนะคะเงินเก็บเงินเก็บทั้งปีนะได้เท่าไหร่นะคะ ทั้งปี เขาว่าเรียกว่าเงินมีก็ต้องใช้เนาะ เก็บก่อน ไว้ก่อน เดี๋ยวเพิ่งนับแบงค์พัน เดี๋ยวค่อยวางก่อน แบงค์ห้าร้อย แบงค์ห้าร้อยหนึ่งสอง สาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเอ็ดนี่กี่ใบวะหนึ่ง สอง แบงค์ร้อยต่อไป เอาจริงลำพังเงินเดือน YouTube นะก็เดือนละสามพันกว่า บางเดือนก็ไม่ได้บ้างบางเดือนก็ได้ บางเดือนก็ห้าพัน บางเดือนก็สี่พันก็แล้วแต่ยอดวิวนะคะของ เอฟ ซี นะคะที่ช่วยดูนะคะการขายของนะคะการขายแจวบองนะคะปลาแห้งนะคะ เอฟ ซี ก็ช่วยสาปานซื้อด้วยนะคะค่ะอยากเป็นไทยไวๆอยู่เมื่อไหร่จะถูกลอตเตอรี่นะจะได้ปลดหนี้เลย <laughs> ถูกรางวัลที่สองนี่ก็โอ้ยนะคะถูกวันรางวัลที่สองสักสองใบก็ปลดหนี้เลยเนาะ สามใบสิปลดหนี้เลย ไม่รู้หรอกรางวัลที่สองเท่าไหร่รู้แต่ว่าหลักแสน สองแสนหรือเปล่าใบละสองแสนหรือเปล่ารางวัลที่สอง อยากถูก ตึกอยู่ ต่อไปก็แบงค์ห้าสิบ ยับเนาะเราใส่กระปุกนี้เนาะ แบงค์ห้าสิบก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยนับ จีบไว้ก่อน อันนี้แบงค์ยี่สิบ
นะคะก็เหรียญบาทได้หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าร้อย ห้าร้อยบาท เดี๋ยวจะใส่ถุงไว้นะคะ แล้วค่อยมานับเหรียญสิบเหรียญห้าเหรียญสอง เหรียญสองได้เจ็ดสิบสองบาท หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดสิบสองบาท ใส่อีกสามสิบให้เป็นหนึ่งร้อย เหรียญสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยวเพิ่มใส่ กองเหรียญห้า เจ็ดร้อยกว่าบาทเจ็ดร้อยห้าสิบห้าบาท สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดร้อย ห้าสิบห้าบาท เหรียญรวมกันได้สองพันสองอ่ะทีนี้เรามาแบกนับแบงค์ใหญ่เนาะ อือหือยอดนะคะหนึ่งหมื่นสองหมื่น สองหมื่นสอง อันนี้สองหมื่นสอง สองหมื่นสามสองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่พัน สองร้อยสามร้อยสามร้อยสิบยี่สิบ สามสิบสี่สิบ อ่ะมาแล้วสองหมื่น สี่พัน สามร้อยกว่าบาทนะคะ ว้ายขาดอีกหกพันจะได้สามหมื่นอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ ค่ะขาดอีกหกพันจะได้สามหมื่น เก่งนะเรา <laughs> ชมตัวเองนะคะเก่งนะเรานะคะก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี นะคะที่คอยดูคลิปนะคะให้สาวปานคอยสนับสนุนนะคะสินค้าของสาวปานนะคะ ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะค่ะ ที่ช่วยสาวปานอุดหนุนสินค้าแต่ละอย่างนะคะทั้งปีนะคะก็ ถึงจะ ไม่เยอะแต่ก็ภาคภูมิใจนะคะค่ะ เตรียมตัวเดี๋ยวหาอีก หกพัน นะคะหาอีก หกพัน เดี๋ยวเราก็จะไป ลดหนี้นะคะค่ะ โอเคค่ะเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะ